สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกทำครัวสวยๆมานำเสนอนะครับพร้อมปลอกหนัง พี ยู พร้อมตัวล็อกแบบนี้นะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัด ตรงนี้เป็นหมุดทองเหลืองนะครับไว้กันกันซองทะลุนะครับผมนี่ นี่เล่มใหญ่นะครับทรงสวยนะเอาไว้ทำครัวสบายนะครับเล่มนี้โคตรคมรับประกันนะครับความยาวรวมเล่มนี้สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใบมีด เก้า ซี อาร์ นะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเอาไปสับสบายนะครับสับกระดงกระดูกหมูได้แน่นอนนะครับรับประกัน ความยาวใบมีดอยู่ที่หกนิ้วนะครับใบมีด เก้า ซี อาร์ นะครับค่าความแข็งสูงนะครับ ความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้วเลยนะครับใบมีดกว้างมากนะครับตรงนี้เจาะรูนะครับนี่เผื่อเป็นแนวต่อสู้ก็สู้ได้นะครับไม่มีหลุดมือแน่นอน ใบมีดเป็นลายหลุมนะครับตรงนี้ทำสีดำนะครับคมเงินนะครับสวยงามแน่นอนสันหนาสี่มิลนะครับแข็งแรงด้ามจับไม้แท้ยึดหมุดสามตัวนะครับ สันท้ายเป็นเหล็กแหลมนะครับตรงนี้เป็นเหล็กแหลมมีรูร้อยเชือกนะครับ เอาไปทำครัวทำอะไรได้หมดนะครับสบายสบายสวยงามแน่นอนนะครับเล่มนี้ เล่มนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกัน ความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ย เฉือนแบบว่า ถ้ามีดไม่คมจริงนี่ฟันไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับสองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีของอยู่ เจ็ดแปด เล่มนะครับทักมาได้เลยนะครับผมนี่ สวยแน่นอนนะครับสวยคมกริบปลายแหลมนะครับยาวรวมสิบเอ็ดนิ้วเล่มใหญ่นะครับ ใช้งานหนักได้นะครับผมเอาไปทำครัวสับกระดงกระดูกหมูได้นะครับ รับประกันให้เลยนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับพร้อมปลอกหนัง พี ยู สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ แต่ละเล่มสีสีด้ามจับสีไม้ลายไม้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับเล่มนี้สองด้านยังสีไม่ตรงกันเลยนะครับผม แต่ก็คล้ายๆกันนะครับมันเป็นเรื่องปกติของด้ามจับไม้แท้นะครับ ที่สีจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ขอให้เข้าใจนะครับ แต่เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงผมรับประกันให้นะครับชื่อนี้แมนมีดเดินป่าไม่มีเสียแน่นอน มีดไม่คมไม่ดีจริงผมไม่เอามาขายนะครับ รับประกันให้ทุกเล่ม คมจริงนะครับเล่มนี้สองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะนำมีดสวยๆถูกๆทั้งของถูกของแพงมานำเสนอนะครับแต่รับประกันนะครับถูกทุกเล่มนะครับ เล่มไหนแพงแต่วัสดุมันแพงครับขายถูกกว่าที่อื่นแน่นอน ท่านไหนที่รอของอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าของมาแน่นอนนะครับ บางเล่มผมก็ซื้อมาไม่เยอะไม่รู้ว่าเล่มไหนจะขายได้ขายไม่ได้นะครับเล่มที่ขายไม่ได้มันก็มีนะครับเลย ไม่กล้าลงทุนเยอะนะครับ แต่สั่งมาใหม่แล้วเดี๋ยวเอามา พี่ๆท่านไหนสนใจถ้าเล่มไหนหมดสั่งไว้ได้นะครับเดี๋ยวของมาเดี๋ยวผมทักไปหาจดไว้หมดแล้วนะครับมีหลายคนอยู่ตอนนี้ขอโทษด้วยนะครับที่สั่งของมาแล้วไม่มีของให้นะครับผม แต่มีมีดหลายแบบนะครับผมลงทุนไว้หลายแบบนะครับ แต่ไม่ได้สต็อกของไว้เยอะนะครับแต่ถ้ารู้ว่าเล่มไหนขายดีก็จะสต็อกไว้เยอะๆนะครับผม สนใจทักมาได้นะครับเล่มนี้มีของอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เล่มนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับจะนำมีดสวยๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ราคาเบาๆนะครับคมกริบรับประกันคุณภาพเกินราคาแน่นอน เล่มนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สันหนาสี่มิลแข็งแรงแน่นอนนะครับเอาไว้ทำครัวสบายนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับแข็งแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่มี หักแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ